เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ โชคดีวันนี้ โชคดีปีใหม่ สุขสดใสตื่นรู้เบิกบานจงปรากฏแด่ลูกๆทุกรูปทุกนามนะคะ เราหันกลับนะคะ ย้อนศรจิตมาสู่ในร่างกาย มาสู่ในรูปและนาม มาสู่ในกายและจิต รู้ทันตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าอะไรเกิดขึ้น เราก็จะมีสติและจิตยับยั้งชั่งใจไม่ไหลไปตามนั้นนะถ้าเราไหลไปตามเรียกว่าโลกดึงดูด มันก็จะทำให้สะสมสังขารใหม่เป็นทุกข์นั่นเองนะคะ ลูกๆทั้งหลายแค่นำจิตนำใจนำกายนะคะ นะมาอยู่ในสติสัมปชัญญะ หรือสติและจิตมาอยู่ในรูปและนามกายและจิตขันธ์ห้า เราก็จะไม่สะสมเรื่องราวที่ทำให้ทุกข์นะ มันก็จะมีแต่ความสบายเบาสบายสบายทั้งร่างกายจิตใจนะคะ ทั้ง สิ่งรอบตัวเรานะคะ มันจะไม่เอาเรื่องเอาราว เป็นเรื่องเบาๆสบายๆ เพราะว่าทุกสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา จะเป็นเรื่องดีมันก็เกิดดับเกิดดับ นะ เป็นเรื่องชั่วมันก็เกิดดับเกิดดับ คำยกย่องสรรเสริญมันก็เกิดดับเกิดดับ มันไม่เที่ยงนั่นเอง มันไม่มีตัวไม่มีตนนะคะ มันเป็นแขกนะ คำตำหนิติเตียนคำด่าคำอิจฉาริษยาเข้ามาแช่งชักหักกระดูกหรือมาเอารัดเอาเปรียบมันก็เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นี่แหละ เราก็อยู่รู้ทันมันจะเกิดสติปัญญาญาณนะ มันก็จะไม่ถูกกิเลสนะคะ พาเราทำชั่วนั่นเอง ไม่ทำชั่ว ไม่ทำทำลายตนเอง ไม่ทำลายผู้อื่น พอเรามีจิตและมีสตินะ เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ นะคะ มีจิตและสติตื่นรู้เบิกบานมันจะรู้ทัน กิเลสตัวไหนที่จะชักพาให้เราไปทำชั่วแล้วก็ไม่ทำแล้ว คิดชั่วคิดอาฆาตพยาบาทคิดแก้แค้นคิดเอารัดเอาเปรียบ ก็จะไม่ทำไม่คิดแล้ว คำพูดมันก็จะดีตามนะ เมื่อเราคิดดีคำพูดมันจะดีตามนะ จะไม่ จะไม่มีเพ้อเจ้อ จะไม่โกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดนั่นเอง เพราะว่าเราคิดดีคิดเป็นมงคลมันก็จะไม่พาให้พูดชั่วนะ นะ พอเราพูดดีนะคะ คิดดีพูดดีการกระทำมันก็ดีนะ จะไม่ไปโหดร้าย ไม่ไปฆ่าไปแกล้ง ไม่ไปเอารัดเอาเปรียบ ไม่ทำให้ชีวิตของเขาเดือดร้อน ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ไม่ทำให้ทิศทั้งหกเดือดร้อน เราก็จะเป็นคนดีแล้วนะ นี่แหละข้อหนึ่งนี่ไม่โหดร้ายใส่ใครนะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็เป็นคนดีแล้ว ไม่เบียดเบียนนะคะ ทั้งความรู้สึก ไม่เบียดเบียนทั้งทางร่างกาย ไม่เอารัดเอาเปรียบเขา ไม่ฉ้อโกง ไม่ลักเล็กขโมยน้อย ไม่โกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ล่วงละเมิดนะคะ ในคู่ของคนอื่น หรือในลูกเต้าของคนอื่น ไม่ล่วงละเมิดในสิทธิคนอื่น เราก็ถือว่าเป็นคนดีแล้วนะ พอเราทำดีคิดดีพูดดีนะก็คือไม่เพ้อเพ้อเจ้อไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด มันก็จะเป็นคนดีแล้วนะ นะไม่ต้องมาระมัดระวังว่าเราศีลข้อนี้บกพร่องไหม แค่เราอยู่ในการสำรวมกายวาจาใจอยู่กับลมหายใจตลอดเวลานี่แหละ เพราะว่าลมหายใจคือความว่างมันจะไม่พาให้คิดชั่วนะ ลมหายใจไม่พาให้คิดชั่วคิด อาอาฆาตพยาบาทคิดแก้แค้นใครแล้ว เรื่องแล้วไปแล้วเราก็จะไม่เก็บมาคิดด้วยมันจะไม่จำนั่นเองเรื่องชั่วเรื่องทุกข์ เรื่องดีนี่จำอยู่นะ แล้วอนาคตเราก็จะไม่โหยหาว่าเราจะ ไปเป็นยังไงเราจะมีเงินใช้ไหมเราจะป่วยไหมเราจะถูกคนนั้นทำร้ายคนนี้ไม่คิดแล้วนะอนาคตมันยังมาไม่ถึงเราก็จะไม่กังวลนะนี่แหละ เพราะว่าเราจิตเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับร่างกาย มันก็จะมีแต่คิดดีพูดดีทำดีแล้วลูกก็จะไม่ได้ทำชั่วเลยเห็นไหม เมื่อเราอยู่ในศีลสมาธิปัญญาคือลมหายใจอยู่กับอานาปานสติ สูดลม กลั้นลมปล่อยลมอยู่ตลอดเวลาศีลจะสมบูรณ์เลยไม่ต้องไปนับศีลว่าข้อนี้ข้อนี้แล้วนะคะ แค่อยู่กับลมนะคะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ มันจะได้ ทั้งศีลสมาธิปัญญาเลย สำรวมกายวาจาใจเกิดขึ้นทันทีเลยแค่อยู่กับลมนี่แหละ เพราะลมหายใจมันเป็นสติปัญญาญาณมันรู้เนื้อรู้ตัวขณะนั้น มันจะไม่ไหลไปตามให้คิดเรื่องอดีตมันจะไปโหยหาอนาคต พอมันรู้ปัจจุบันแล้วเนี่ยมันคิดมันก็จะรู้นะว่าคิดดีหรือคิดชั่วมันจะรีบดึงมาที่ลมเลยมันจะมีสติสัมปชัญญะ พอมันจะพูดมันก็ไม่กล้าพูดชั่วแล้วเพราะมันรู้ตัวแล้วนั่นเอง พอพูดชั่วมันก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ามีหิริโอตตัปปะนั่นเอง อยากจะทำชั่วก็ไม่กล้าทำแล้วเพราะมันมีหิริโอตตัปปะเกลียดชั่วกลัวบาป รู้บาปรู้ผลของบาป ว่าทำแล้วมันจะต้องเป็นบาปเป็นกรรมนะทำให้เราเดือดร้อนเป็นอันดับแรกเลยนะ คิดชั่วเราก็เดือดร้อนหัวใจเต้นเร็วเต้นแรงเลยเพราะเราคิดไม่ดีนั่นเองนะหัวใจเราจะรับรู้นะ วิญญาณทั้งหกมันจะรับรู้เลยเวลาเราคิดชั่วเนี่ย มันจะเผาใจคนคิดก่อนคิดอาฆาตพยาบาทคิดแก้แค้นคิดจะพาคนโน้นไปฆ่าคนนี้ไปทำลายหรือไปทำกระทำทำเราอะไรก็แล้วแต่ มันก็เกิดทุกข์ในใจแล้วนะหัวใจมันจะเริ่มเต้นแล้วนะนี่แหละ พอคิดชั่วคำพูดมันก็ชั่ว การกระทำมันชั่ว ทีนี้พอเรามาอยู่กับลมหายใจความว่าง มันจะไม่คิดแล้วนะจะคิดชั่วคิดดีคิดอะไรก็ไม่คิดเพราะว่าอยู่กับความว่างมันจะอยู่แต่ตื่นรู้เบิกบาน ตื่นรู้เบิกบานคือจิตว่างจิตที่ไม่ ไม่คิดวางแผนไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเอาเปรียบใคร มันก็จะเป็นจิตโล่งโปร่งเบาสบาย เห็นไหม พอจิตโล่งโปร่งเบาสบาย คิดก็ไม่คิด ชั่วแล้ว พูดก็ไม่ชั่ว ไม่พูดชั่ว การกระทำมันก็ต้องเป็นการกระทำดีคือนั่ง นั่งเดินจงกรมนะคะ นั่งสมาธิเดินจงกรมสูดลมกลั้นลมปล่อยลม เดินจงกรมนะคะ ยกเท้าสูดลมวางเท้าปล่อยลม อยู่อย่างนั้น มันก็อยู่ในกุศลหมดเลยนะคะ เป็นกุศลกรรมบทสิบ นะ ทำให้เราอยู่ในสุคติภูมิล้วนๆเลย นะ ไม่คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ก็มีแต่กุศลนะคะ กุศลจิตคิดบวกจิตเป็นกุศล นะ การพูดก็เป็นกุศล เป็นพูดบวก พูดแล้วคนอื่นนะ มีกำลังใจปฏิบัติ แต่เรื่องดีๆ เราก็เป็นกุศลด้วย พากันเจริญนะคะ อานาปานสติ นะ เดินจงกรมนั่งสมาธิจะอยู่ตรงไหนก็สำรวมกายวาจาใจ เราเป็นคนดีเลยนะ เป็นคนดีที่สมบูรณ์แบบเลย นี่แหละ จะไม่ถูกนะคะ สิ่งที่ลึกลับซับซ้อนเป็นมนต์ดำอะไรที่เรากลัวกันนั่นนะ ไม่มีแล้ว จิตใจดำอำมหิตอะไรทั้งหลายมนต์ดำหรือของที่เขาจะเสกจะเป่าเนี่ย ไม่มีนะ คนที่คิดดีพูดดีทำดีของเหล่านี้มันจะปกป้องคุ้มครอง ความว่างหรือจิตศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตบริสุทธิ์ของเรานี่แหละ จิตสะอาด จิตเกษม จิตนิพพานของเรา นะ เป็นจิตพุทธะจิตอริยะจะปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้พูดผีปีศาจเข้ามาในร่างกาย ไม่ให้เข้ามาในจิตใจ ไม่ให้มาในความคิด ไม่ให้เข้ามาในคำพูดและการกระทำเรานะ มันจะเป็นเกราะนั่นเอง นะคะ พอความว่างจิตว่าง ทั้งกายและจิตโล่งว่าง นะ ทั้งรูปและนามของเราสะอาดบริสุทธิ์ กิเลสมารของเรามันจะหมดกำลังนะ กิเลสมารหมดกำลังก็ไม่สามารถที่จะไปสร้างมารสร้างอกุศลได้ คิดก็ไม่มีละคิดชั่ว มีแต่คิดดี มีคิดที่เป็นกุศล มีแต่ความรักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีแต่หิริโอตัปปะ นะคะ ประดับใจหล่อเลี้ยงใจคือเกลียดชั่วกลัวบาป ไม่กล้าทำผิดศีลผิดธรรมนั่นเอง บุคคลอย่างนี้คือบุคคลเข้าสู่กระแสอริยะแล้วนะ อย่างน้อยก็โสดาบันขั้นต้นก็เข้าสู่จิตอริยะแล้วก็ปลอดภัยจากอบายภูมิไม่ตกนรกแน่นอน มันจะมีแต่จิตใจร่าเริงเบิกบานแจ่มใส นะคะ มีแต่ความรักความเมตตาให้ ตนเองและคนใกล้ตัวในทิศทั้งหก มีแต่ความกรุณาคืออยากจะเอื้อเฟื้อแบ่งปัน แบ่งปันความรู้สึกที่ดีคือแบ่งความรักความเมตตาปราณีให้แต่ไม่ยึดไม่ครอบครอง แบ่งทรัพย์สินเงินทองปัจจัยสีให้ นะคะ ทั้งคนและสัตว์นั่นแหละนะคะ เราก็เมตตากันหมดเลยเนี่ย เป็นคนที่มีหิริโอตตัปปะมีพรหมวิหารสี่ พอเห็นเขาได้ดีแล้วก็สาธุ เห็นเขามาพูดทำออกอากาศได้ดี มีคนตื่นทำสาธุอย่างนี้นะ คือคนดีนะ คนที่เป็นอริยชนนะ แต่ถ้าใครมาขัดขวางนะ คนที่เขามาพูดทำและทำให้คนตื่น ทำให้คนได้ทำ ทำให้คนมีความสุข ถ้าใครมาขัดขวางอันนั้นคือปุถุชนอยู่นั่นเอง เป็นปุถุชนนะ ขัดขวางคนมาเผยแผ่ธรรม มาทำให้คนอื่นตาสว่างเนี่ย มาขัดขวางมาเอา เอาเรื่องเอาราว มาหาเรื่องหาราว เอากฎหมายมาขู่ เอาเรื่องเอาราวมาขู่ อันนี้คือจิตปุถุชนนั่นเอง ยังไม่เข้าสู่อริยชนนะ นะ กัลยาณชนก็ยังไม่ใช่ เป็นจุปุถุชนหรือจิตอยู่ใน เขาเรียกอบายภูมินะคะ จิตปุถุชนก็คือจิตอบายภูมิ จิตนรก เปรตอสุรกาย จิตสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องประเมินตนเองนะคะ อย่าไปจับจ้วงล่วงเกินผู้ที่เขามีศีลมีธรรม ผู้ที่เขาทำประโยชน์ต่อ สังคมเนี่ย ที่ทำให้สังคมตื่นรู้เบิกบานเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เนี่ย เราอย่าขัดขวางนะ ถ้าใครขัดขวางคนนั้นได้เป็นแค่ปุถุชน เป็นแค่อบายภูมิ อาจจะเป็นสัตว์นรก เปรตอสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง จิตใจเป็นนะ ร่างกายนี่เป็นคนอยู่นั่นแหละ แต่ว่าจิตใจเป็นอบายภูมิ อยู่ในอบายภูมิ จิตใจยังไม่คิดบวก ไม่คิดดีนั่นเองนะคะ มีแต่คอยขัด คอยขัด เขาเรียกว่าคนขัดขวางนะคะ คนขัดขวาง ขวางโลก เขาทำดีแล้วก็ยกย่องมุทิตาจิตนะ มันเป็นเรื่องมงคลนะ เห็นเขามาพูดดีทำดีเพื่อตนเองเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเราต้องสาธุกับเขานะ อย่างน้อยทำให้คนอื่นเขาตื่นรู้เบิกบานหันมาทางอัตทางธรรม อนุโมทนาสาธุอย่าไปแช่งชักหักกระดูกเขา อย่าไปขัดขวางเขา คนที่ขัดขวางคนที่ขวางโลกเรียกว่าจิตเดรัจฉาน ผู้ขวางโลกคือสัตว์เดรัจฉานนะ จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีเท้าไม่มีเท้าหรือมีปีกบูดบนอากาศอยู่บนน้ำอยู่บนบกมันก็เป็นเดรัจฉานเพราะว่าขวางโลกนั่นเอง เราประเมินจิตตนเองซิขวางโลกไหม แม่มาเตือนให้ลูกจิตตื่นรู้เบิกบานนะ มาเมนะคำแนะนำเมตตาให้ลูกได้รู้ว่าลูกเป็นเดรัจฉาน หรือว่าเป็นมนุษย์เป็นคนหรือว่าเป็น เทพเทวดาเป็นพรหมอรูปพรหมหรือเป็นอริยะ เราต้องประเมินตนนะ ถ้าใครอยู่ในอริยะนี่จิตไม่มีนะไม่มีพิษภัยต่อตนเองเขาเรียกผู้ห่างไกลจากกิเลสทั้งกิเลสตนและกิเลสคนอื่นนั่นเองนะคะ จงสำรวมสังวรระวังนะ สำรวมระวระวังความคิด นะคิดดีพูดดีทำดีมันก็จะเป็นมงคลเป็นกุศลนะคะ เข้าสู่จิตอริยะได้ ประพฤติอยู่ในลมหายใจสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอ นะคะ จะสร้างให้เรายกจิตยกระดับออกจากอบายภูมิเข้าสู่มนุษย์ จากมนุษย์เข้าสู่เทพเทวดา จากเทพเทวดาเข้าสู่พรหมอรูปพรหม และเข้าสู่จิตอริยะจิตพุทธะ จิตผู้ตื่นรู้เบิกบานได้นะคะ ปรับตัวปรับใจปรับความคิดนะคะ เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนอยู่กับลมหายใจอยู่กับความว่างและลูกจะเข้าสู่เป็นคนดีนะคะ ของครอบครัวของสังคมและของประเทศชาติรวมถึงทั้งโลกนั่นแหละนะคะ เข้าสู่จิตอิส อริยะนั่นเองค่ะ จงขยันนะคะ